จัดเต็มอีกรอบหนึ่งค่ะ
ค่ะ เอาเอาจัดเลยค่ะ มีอะไรคะ
เป็น Morning bread bowl ค่ะ ก็คือทำง่ายๆนะคะ
ค่ะ
แล้วแบบบางทีมื้อเช้าที่เร่งรีบอย่างเงี้ยเป็นมื้อเช้าเป็นอะไรที่สำคัญมากๆ เพราะฉะนั้นต้องทานค่ะ
อืม
แล้วการทำก็ง่ายมากเลยค่ะ เพราะเรามีตัวช่วยค่ะ เตาอบไฟฟ้าชาร์ปนั่นเองนะคะ
จะบอกว่ายังไม่เคยเห็น มันต้องเป็นรุ่นใหม่แน่ๆตายแล้วอยากลองมากเลยค่ะ
รุ่นใหม่ล่าสุดเลยค่ะพี่เดีย
ขนาดกำลังดีเลยนะคะ และอาหารของเราในวันนี้นี่ดูส่วนผสมแล้วก็ดูมีประโยชน์มาก โดยเฉพาะไข่
ใช่ค่ะ
นะคะแล้วก็มีชีสด้วยเห็นว่า
ใช่ค่ะ
ชอบมากเลยเวลามันแบบยืดๆนะคะ วันนี้เราก็จะใช้มอสซาเรลล่าชีสในการทำ Morning Bread Bowl นะคะ หลายๆท่านเนี่ยอาจจะเคยซื้อมาแล้วก็กินไม่หมด
ค่ะ
ทีนี้ทำยังไงจะเก็บไม่ให้ขึ้นรา เรามีเคล็ดลับมาฝากกันค่ะ
หากซื้อชีสมาประกอบอาหารแล้วใช้ไม่หมดก็สามารถเก็บไว้ได้ค่ะ การเก็บชีสควรใช้อลูมิเนียมฟอยล์ในการห่อชีส โดยห่อให้มิดคลุมก้อนชีสไว้ให้หมดนะคะ ห่อให้แน่นๆแล้วใส่ถุงซิปล็อก หรือกล่องพลาสติกที่สะอาดอีกที โดยอุณหภูมิที่เหมาะกับการเก็บชีสก็คือ สี่ถึงแปด องศาเซลเซียส ก็คือในตู้เย็นช่องปกติ ข้อควรระวังก็คือไม่ควรเก็บชีสไว้ใกล้กับอาหารที่กลิ่นแรง เพราะชีสสามารถดูดกลิ่นอาหารอื่นเข้ามาแทนได้ค่ะ และบลูชีสก็ควรเก็บแยกกับชีสชนิดอื่นๆ เพราะสเปอร์ราจะกระจายสู่ชีสรอบข้างได้ค่ะ
ลุยเลยมะ
ลุยเลยดีกว่าค่ะ วิธีทำก็ง่ายมากเลยค่ะ เอาขนมปังแผ่นเนี้ยค่ะมาตัดขอบแล้วก็บี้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 ให้แบนนิดนึงใช
ค่ะ มันมีเครื่องทำอย่างนี้้
ใช่แล้วเราก็ใส่ไปเลยจ้า
โร ขอทำด้วยนะ
ได้ค่ะ
ล้างมือก่อนนะคะ
แล้วก็ตอกไข่ลงไปเลยค่ะ
อุ้ยตายแล้วน่ากินจังเลย เอาเลยนะ ป้องป้องป้อง
ค่ะ เสร็จแล้วค่ะเราก็เอาเข้าเตาอบได้เลยค่ะพี่เดียที่อุณหภูมิ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ องศานะคะ อบ สิบห้า นาทีค่ะ
อ่ะลุยค่ะ ใส่ให้ให้เราอยู่ใกล้กว่านะ
โอเค
ชีวิตง่ายแบบนี้นะคะ
อ่ะ
สิบห้า นาทีเราก็ไปอาบน้ำทำผมได
ใช้่
ชีวิตดีค่ะ เพราะว่ามีเครื่องอำนวยความสะดวกที่ดีนะคะ เราก็จะสามารถสร้างสรรค์เมนูอะไรที่อร่อยใหม่ๆ แล้วก็ง่ายได้อีกเยอะเลยค่ะ เห็นเตาอบไฟฟ้าเครื่องนี้เล็กๆอย่างนี้เนี่ยนะคะ คุณสมบัติคับแก้วนะคะ จะบอกให้เพราะว่าสามารถปรับอุณหภูมิได้ตั้งแต่ เก้าสิบถึงสองร้อยสามสิบ องศา ให้คุณภาพอาหารที่สุกโดยทั่วถึงนะคะ นอกจากนี้เนี่ยยังสามารถปรับระดับความร้อนที่คุณต้องการได้ด้วย แล้วก็ยังมีปุ่ ปุ่มตั้งเวลาปรุงอาหาร สอง ทิศทางค่ะ ตั้งเวลาปรุงอาหารได้นาน สิบห้า นาที ถ้าเกิดอยากได้นานกว่านั้นเนี่ยนะคะ ก็ให้หมุนไปทางซ้ายที่ stay on นะคะ แล้วก็จะมีไฟแสดงสถานะการทำงานอีกด้วยค่ะ แต่ที่เน้นอีกอย่างหนึ่งก็คือในเรื่องของความสะอาดค่ะ ถาดรองเศษอาหารเนี่ยสามารถเปิดออกมาทำความสะอาดได้ง่ายนะคะ เพราะฉะนั้นก็ไม่ต้องห่วงในเรื่องความสกปรกเลยสามารถเช็ดหรือว่าล้างได้อย่างง่ายดาย
ค่ะ
และที่สำคัญมันเล็ก เก้าลิตรนี่จุ
ค่ะ
เก้า ลิตรสามารถพกพาไปไหนได้สะดวกค่ะสิบห้า
อืม
นาทีแล้ว
สิบห้านาทีแล้วค่ะ
กลิ่นก็หอมแล้วด้วย
หอมแล้วค่ะ เรามาดูผลงานของเราดีกว่าค่ะพี่เดีย
ได้ค่ะอาลุยเลย อันนี้ไม่ร้อนค่ะ เปิดได
โอ้เค
บอกแล้วมีเครื่องมือง่ายอะไรๆ